จะเป็นตำนานที่มีชื่อหรือตำแหน่งดาวรุ่ง นะครับหมูกำลังตัดครับแท่งทองคุณเกตนะครับอับดุลเบญจมาพรนะครับสมชายและกานะครับรถตังวิ่งนะครับเปิ้ลเหินฟ้าจากปราจีนบุรีนะครับอารมณ์คำสมบัติครับเบอร์สามสามหกสิบห้าอูดบางพีนะครับ ห้าสองพี่วีระนะครับเบอร์เก้านะครับฝ่ายโมโนและสิบเก้าเปียกเฉลิมศักดิ์ทองแย้มนะครับเอาละครับนี่คือตำนานอย่างแท้จริงครับผู้ชม
ครับผม โอเคเลยเรามาดูกันนะครับ ลายไซเคิล
สี่รอบสนามโอ้ทุกคนครับขอเชิญประมือให้กับบรมครูเราด้วยขอเสียงปรบมือครูนะครับ
รอบสนาม
โอ้โห สมชายและกาใส่หน้ากากสก๊อตด้วยสมชายและกาใส่หน้ากากสก๊อตด้วยผมชอบจริงๆเลย
เทจของแท้นี่คือวินเทจของแท้
อับดุลเบญจมาพรถือว่าจะเป็นนักแข่งตำนานหรือจะเป็นรุ่นน้องโน้ตบางปิ้งสมชายและกานะครับ
อ๋อ เตรียมตัว
พี่ไฝโมโน
ระวั ง ไป ออกไปแล้วนะครับตอนนี้ออกตัวไปแล้ว
โอ้
นะครับ
ย
เป็นยังไงครับรอบแรกนะครับไม่มีใครยอมใคร
โอ้ ยอันนบคำบัตรออกสุดท้ายเลย
นะครับดูแลด้วยนะครับดูแลด้วย
ขึ้นมาครับตอนนี้ขึ้นมาโดยเบอร์หมายเลขศูนย์แปดนะครับโน้ตบางปิ้ง
ศูนย์แปดนะผม โนตบางปิ้งนะหรือปนด้มาถี
โอ ย
นะครับ
ตามมาด้วยพยัคฆ์กีเก
ตามด้วยลำดับที่สองครับ
แชมป์ทองคุณเอก
ครับผม
โอ้พี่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 น้องขอบคุณพี่น้องมากเลย
ครับ
นะครับวันนี้รวมโดยช่วยกันครับอันดับสามครับอันดับสามเป็นใครครับ
มาแล้วไม่มีใครยอมใครแล้ว
นี่เลยโอ้โหน่าจะเป็นอูดบางพีหรือเปล่า
มาดูโอรถล้มดูด้วยนะดูด้วยดูด้วยนะครับ
พี่วี ครับผมพี่วีระพี่หมูขลำตัดอันนบคำสมบัตินี่โอ้โห
ดูด้วยนะครับ รถล้มดูรถล้มดูกันด้วยฮะดูกันด้วยนะครับ
นี่ หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนี่ใครนะ
ช่วยกันยกช่วยกันยกดู
พี่ไฝโมโน พี่ไฝโมโนลบไปตอนนี้
นำไปแล้วนะ มนุษย์มาทีหมายเลขศูนย์แปดนำไปแล้วตามด้วยอูบางพี
อ่า อ่า คุณ แชมป์ทองคุณเกต แชมป์ทองคุณเกตมาที่สาม
ลำดับที่สามครับ
ครับโอ้โห ที่ห้าเป็นสมชายและกา ที่หกเป็นเบิ้ลเหินฟ้าปราจีนบุรีโอ้โห ที่เจ็ดเป็นวีระ
หลบรถด้วยนะหลบรถด้วยหลบรถด้วยหลบรถด้วย
เอาละครับเก้าหมู ขลามหนองมน เออสามสามอนบคำสมบัติโอ้โหนี่แหละ
ไม่มีใครยอมใครเหมือนกัน
โอ้ เดี๋ยวยืนยืนโพเดียมหมดเลยนะ
หลบรถเข็นหลบออกไปไงนะรถล้มเข็นหลบออกไปก่อนนะครับ
ยืนโพเดียมหมดเลยสิบคนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่น้องพี่น้องโปรแกรมเราคือเดี๋ยวให้นักแข่งเรายืนโพเดียมนะครับขออนุญาต
ครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับ
กรรมการผู้จัดการแข่งขันนะครับนักแข่งเหล่านี้จะยืนโพเดียมทุกคนนะครับ เอาละครับพี่ไฝโมโนไปล้มไม่เป็นไรนะครับยังมีอันดับอยู่ครับตอนนี้
มีเกี่ยวกันนิดหน่อยฮะพี่ไฝโมโนกับพี่เปียกเฉลิมศักดิ์ทองแย้มมีเกี่ยวกันล้มนิดหน่อยนะครับ
ครับผม นี่
นะครับ
เอาละครับอันดับที่หนึ่งยัง
ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้
และแชมป์ทองไม่ยอมเหมือนกัน
ตอนนี้ แชมป์ทองคุณเครับขึ้นมาอันดับหนึ่งขนาดนี้
ครับไม่มีใครยอมใครแล้วตอนนี
อ่าโอ้โห้ ที่สามตอนนี้โน้ตบางปิ้งที่ห้าเป็นสมชายเล็กกานะครับสมชายเล็กกานะครับ
ไงครับเป็นไง
นี่อันดับหกเป็นวีระ
ครับลำดับหนึ่งแช่มทองคุณเกตมาแล้ว
อันดับเจ็ด ครับผมอันดับเจ็ดพี่บีเบิ้ลเหินฟ้า
แช่มทองพลาดล้มไปแล้วนะครับดูด้วยนะครับดูด้วย
โอ
ตำแหน่ง้ ปนดมาถียังมาที่หนึ่งอยู่นะฮะล็อกรอบได้ยังมาที่หนึ่งอยู่ปนดมาถี
ตอนนี้ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับโน้ตบางปิ้งนำมาครับตามด้วยวุฒิบางพีอันดับสอง
แชมแชมทอง แชมทองคุณเกตไปพลาดนะฮะตอนนี้อันดับหนึ่งเปลี่ยนมือมาแล้วนะครับพี่น้อง
นะครับตอนนี้ ครับอันดับหนึ่งยังเป็นโน้ตบางปิ้งอยู่นะฮะโน้ตบางปิ้งอยู่
น่าน่าจะเป็นใคร อันดับหนึ่งนะครับตอนนี้เปลี่ยนมือไปแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
อนบคำสมบัติตอนนี้แม่ขี่ประคองหลังเพื่อนๆไว้ขี่ไฟโมโนด้วยนะครับเดี๋ยวเหลือรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายตอนนี้อูดบางพี
อูดบางพีนำมาแล้วเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับตามด้วยโน้ตบางปิ้งนะครับตอนนี้ไล่กันอยู่
อ๋อ ไม่ไม่ใช่อูดบาง
นอกกับในมาดูอะไรก็เกิดขึ้นได
ไม่ไม่ไม่ใช่อูดบางพีครับอันนี้น่าจะเป็นใครเอ่ยนะอันนี้นะครับเป็นที่อะไรเอ่ยเบอร์หกสิบห้าเหมือนกัน
้
อันดับสองอันดับสองนี่หกสิบห้าอูดบางพีนะพี่น้อง
ครับใช่ครับใช่
อันดับสามโน้ตบางปิ้งอันดับสี่สมชายและกาอันดับห้าแช่มทองคุณเกตนะครับนี่ อ่าแล้วก็อันดับที่เจ็ดเป็นของพี่วีระอันดับที่แปดพี่พี่เหินฟ้าปราจีนบุรีโอ้โหนี่ อ่าเดี๋ยวนักแข่งทุกคนขึ้นโพเดียมเลยครับขึ้นโพเดียมทั้งหมดเลยนะขออนุญาตเลยนะครับ เราจะให้เกียรติพี่ๆเขาโดยการคืนโพเดียมทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวกรรมการจะมีรางวัลอ่าสำรองจ่ายไปก่อนนะครับได้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ มาดูตำแหน่งกันครับ ตำแหน่งที่หนึ่งมาแล้วครับออกมาแล้วหมายเลขหกเก้าอับดุลเบญจมาพรมาที่หนึ่งนะครับ
อ่าหก อันหนึ่งหนึ่งครับพี่โพเดียมโพเดียมเลยที่สองสมชายที่สามพี่อู๊ดขึ้นเลยครับที่สี่โน้ตบางปิ้งขึ้นเลยครับขึ้นโพเดียมเลยขึ้นโพเดียมขึ้นโพเดียมเลยครับขึ้นโพเดียมเลยเราจะให้เกียรตินักแข่งขึ้นโพเดียมเลยครับ
ครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ สวยงามครับสวยงาม
ที่หนึ่งพี่อับดุลขึ้นเลยครับ
ครับ
อันดับสองสมชายขึ้นเลยอ่าอันดับห้าไม่มาอันดับห้าแชมป์ทองคุณเกต
ครับผมโอ
อ่าอันดับห้าอันดับห้าครับอันดับห้าอันดับหก
้ มีพลาดมีพลาดกันนิดหน่อยฮะมีพลาดกันนิดหน่อย
อันดับหกครับ อันดับเจ็ด อันดับเจ็ดพี่เบิร์ดเหินฟ้านะครับอันดับเจ็ดครับขึ้นโพเดียมครับ อ่าขอเชิญนักแข่งขึ้นโพเดียม ท่านทอสังขารขึ้นไปอีกครั้งครับพี่น้อง